โอ้ยสวยมากเลย ได้แล้วพิธีกรของเราก็ได้ชุดผ้าครามที่แสนสวยนะคะ น้องอะไรนะเมื่อกี้
ปุ้ยค่ะ
เขาอยากให้เอาหน้าออกอุ้ยสวยสวยสวยไหมคะนี่ สวยมากเลย ตัวนี้เป็นผ้า อ่าเขาเรียกว่ากระตุยนะคะ เป็นครามเป็นครามฝ้ายดอกฝ้ายแท้ฝ้าย <coughs> สวยมากเลยนี่ยอดเปลือกไม้ นี่ยอดเปลือกไม้ชุดเดียวกันกับป้าสวยใส่เลย
นี
ชุดเดียวกันกับป้าสวยใส่เลย น้องเป็นพิธีกรเปิดงานกระตุ้น เศรษฐกิจของพระคามที่ถนนผ้าครามนะคะ ชุดนี้ก็สวยนะคะเห็นไหมคะ ชุดนี้ก็สวยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนกันใช่ไหมคะ
เหมือน เหมือนกันค่ะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นสีสีออกเทาๆสีเงินเนาะเขาเรียกสีเงินเนาะตัวนี้เขาเรียกว่าสีสีกระตุย
อ่า ค่ะ
ของแม่ก็เป็นสีกระตุย
อ๋อ ค่ะ
ค่ะเห็นไหมคะสีกระตุย
อ่า
ค่ะ สีกระตุย สวยมากเลยเหมาะสำหรับ
นี่
คนที่มีอายุอย่างคุณแม่ใส่เข้าไปแล้วก็จะหน้าเด็กเลย
อ่าก็จะ save อายุ
save อายุลงเลยนะคะ
หรือจะเป็นวัยประมาณอุ้ยใส่ก็ดูดีนะนี่
หน้าหน้าเด็กหน้าเด็กหน้าเด็กเล่ย
ใช นะคะ จะเป็นวัยรุ่นหรือว่าจะเป็นรุ่นนี้ใส่ก็สวย
ค่ะ ยังไงก็แวะมาหาเราได้นะคะ
ที่นี่คือร้าน
ร้านไทยนิยมครามสวยค่ะ
นี่ร้านไทยนิยมค่ะ
แล้วคุณแม่มี มีเขาเรียกว่า YouTube ด้วยนะเข้าไปในไทยนิยมครามสวยแม่สวยสกลนคร
อ่า ค่ะ
จะเห็นเลยนะคะ ก็จะเห็นน้องพิธีกรเนี่ย อยู่ใน YouTube ของแม่สวยเลย
นี
ยังไง่ติดตามแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ค่ะ ฝากร้านด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ฝากร้านด้วยนะคะสวัสดีค่ะ